พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ เจ็ดสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนติบัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คน เนติบัณฑิตยสภาได้ตั้งสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาขึ้นเพื่อประสิทธิ์ประสาทและส่งเสริมการศึกษาวิชานิติศาสตร์และความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมายการดำเนินงานของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาได้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ เนติบัณฑิตต่างมีความสำนึกว่าการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ควรจะถือเพียงขอบเขตของกฎหมายจำเป็นต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยาตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย
เนติบัณฑิตไทยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะดำรงความมั่นคง ของกระบวนการยุติธรรมของประเทศ จึงมีหน้าที่อันสำคัญผูกพันอยู่ กล่าวคือ ในฐานะที่เป็นผู้ มีส่วนในการรักษา อำนาจตุลาการ ย่อมต้องปฏิบัติงาน ด้วยความคิดพิจารณา อันสุขุมรอบคอบ และเป็นธรรม ในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย ย่อมมีหน้าที่ส่งเสริม ความรู้ ความเข้าใจ ในทางกฎหมาย อย่างเที่ยงแท้ถูกต้อง และในฐานะที่เป็นพลเมืองคนหนึ่ง ย่อมต้องร่วมกันผดุงความยุติธรรมในแผ่นดิน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของบ้านเมือง หากทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ครบถ้วนดังนี้ กระบวนการยุติธรรมของไทย ก็จะพัฒนาก้าวหน้า อำนวยประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างบริบูรณ์